สุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลายขอให้ ขอจงใคร่ครวญ ดูสิ่งเหล่านี้คือ สิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญรวมทั้งถ้ามีสิ่งใดที่ยอดเยี่ยมสิ่งใดที่น่ายกย่องและพวกท่านจงปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านเรียนรู้รับไว้ได้ยินและได้เห็นในข้าพเจ้าแล้วพระเจ้าผู้ประทานสันติสุขจะสถิตกับพวกท่าน เอเมนไหมครับ อ่านอีกรอบหนึ่งอ่านด้วยกันถ้าพี่น้องเจอแล้วก็หรืออ่านไม่ได้พูดตามก็ได้ครับที่ข้าพเจ้าได้อ่าน แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิด ของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์สุดท้ายนี้ พี่น้องทั้งหลาย ขอจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้คือ สิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญรวมทั้งถ้ามีสิ่งใดที่ยอดเยี่ยมสิ่งใดที่น่ายกย่องและพวกท่านจงปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านเรียนรู้รับไว้ได้ยินและได้เห็นในข้าพเจ้าแล้วพระเจ้าผู้ประทานสันติสุขจะสถิตกับพวกท่าน อธิษฐานด้วยกันขอให้เราได้เข้าใจถึงถ้อยคำแห่งพระวจนะที่พระองค์ทรงประทานแก่เราผ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่ประทานถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระองค์มาถึงชีวิตเราทั้งหลายขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่จะ เสริมสร้างชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายให้ได้เข้าใจและนำพระคำของพระองค์เข้ามา บังเกิดผลเกิดผลในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อเป็นพรเพื่อเลี้ยงดูและบำรุงชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายรวมทั้งครอบครัวคริสตจักรและสังคมที่ข้าพระองค์ได้อยู่นั้นเขาทั้งหลายนั้นจะเกิดผลโดยถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระองค์อธิษฐานในเวลานี้ในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องที่รักนั่นคือสิ่งหนึ่งที่พระคำตอนนี้อยากหนุนใจว่ามาถึงบรรยากาศที่เราเองนั้น อยากใครใคร ใครอยากที่จะมีความสุข แบบพระคำตอนนี้บ้าง ยกมือครับ ใครอยากมีความสุขแบบถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้บ้าง อาจจะดูว่า ถ้อยคำของพระเจ้ามันดูสั้นๆเพียงแค่สามข้อนี้เองนะครับโดยบทสรุปอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงข้อเก้าบอกว่าสิ่งที่เราหนึ่งได้เรียนรู้ เรามาคริสตจักรเนี่ยพี่น้องเราคาดหวังอะไร เรามาเรียนรู้อะไร เราส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนแล้วเหมือนกับ ตอนนี้โควิดต้องเรียนออนไลน์ที่บ้านเราคาดหวังอะไรในการเรียนรู้นั้น และเรามาโบสถ์เนี่ยโทษนะครับใช่ว่า ถ่อสังขารชีวิตมาถึงคริสตจักรเราคาดหวังอะไรในการเรียนรู้นี้ เออหลายคนอาจจะตอบในใจตัวเองว่าโอเค อยากพบพระเจ้า อยากฟังพระวจนะอยากอธิษฐาน อยากจะ รับการหนุนใจ ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้ ได้ข้อความเหล่านั้นขึ้นมาในคำถามที่ ผมได้ถามไป พี่น้องอยากเรียนรู้อะไรเมื่อมาคริสตจักร อยากพบอะไรเมื่อมาคริสตจักรบอกคำถามคือได้เรียนรู้ และอันที่สองคือรับไว้ เราเรียนรู้แล้วเรารับไว้ไหมครับเหมือนอ่า การการเทศนาการสอนพระคัมภีร์การแบ่งปันเหมือนการโยน โยนโยนเสียงที่เป็นข้อความแห่งพระวจนะพระเจ้าออกไป คนที่รับก็จะ เปิดใจแล้วก็รับไว้ แล้วก็ทำความเข้าใจ อาจจะสอนสักสิบนาทีอาจจะจำได้สัก หนึ่งข้อความมันก็เป็นประโยชน์สำหรับเรา เอเมนไหมครับความเชื่อแค่เมล็ดผักกาดนิดเดียวมันก็ทำให้ เคลื่อนภูเขาได้ใช่ไหมพระคัมภีร์บอกอย่างนั้น ความรู้แค่นิดนึงนะครับที่เรารับไว้ได้ถ้าเรารับไว้เนี่ยแล้วเข้าใจจริงๆแล้วมันจะเกิดผลในความรู้นั้นนิดเดียว พี่น้องสังเกตดูว่า บ้านหลังใหญ่ขนาดเนี้ยขนาดโบสถ์เนี่ย ลูกกุญแจ ใหญ่ขนาดไหนครับใหญ่เท่าฝ่ามือไหมถ้าลูกกุญแจ มีลูกกุญแจใหญ่เท่าฝ่ามือไหมถ้าเราจะเอามาล็อกแล้วก็พกลูกกุญแจเท่าฝ่ามือไป ไม่ใช่ไหมลูกกุญแจก็อาจจะแค่นิ้วชี้ใช่ไหมครับลูกลูกกุญแจนะครับไม่ใช่แม่กุญแจลูกกุญแจก็อาจจะเล็กๆเพื่อพกพาได้สะดวก ความรู้แห่งพระวจนะพระเจ้าบางครั้งอาจจะเล็กบางครั้งอาจจะใหญ่แต่วันนี้ เราเรียนรู้เรารับไว้เราได้ยินไหมครับ ได้ยินได้ยินแล้วสิ่งที่ ต่อไปคือเราได้เห็น เห็นด้วยใช่ไหมครับเห็นอะไรเห็นชีวิตซึ่งกันและกันเห็นชีวิตที่ ที่พระคัมภีร์ย้อนกลับขึ้นไปนะครับ อ่า เห็นอะไรบ้างเห็นสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่ น่ารักมองดูข้างๆที่เป็นสิ่งที่น่ารักไหม <laughs> มองดูคนข้างๆที่เป็นสิ่งที่น่ารักไหม หรือมองดูตัวเองว่าเราน่ารักไหม เรามองดูตัวเองเราน่ารักไหมครับ เมื่อวานเราอาจไม่น่ารักแต่วันนี้เราดูดีน่ารักไหม ถ้าเราดูดีน่ารักเราจงเก็บ เก็บความน่ารักนี้ต่อไปแล้วพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเอเมนไหมครับ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่บอกว่า สิ่งที่ควรค่าแก่การสรรเสริญอะไรบ้างที่เราควรสรรเสริญ อ่ะตอบหน่อยครับนี่คือการเรียนนะครับไม่ได้การเทศนาอะไรคือควรสิ่งที่ควรค่าแก่การสรรเสริญตอบดังๆสักสัก สักสามประโยคสิครับสักหนึ่งข้อสิครับ สิ่งพระเจ้าเอเมนเยี่ยมมากครับและรวมทั้งสิ่งที่ รวมทั้ง ถ้ามีสิ่งใดที่ยอดเยี่ยม อะไรบ้างที่ยอดเยี่ยม อะไรครับยอดเยี่ยม พระเจ้าใครครับคุณก็เยี่ยมเหมือนกันเอเมน สิ่งที่น่ายกย่องอะไรครับคือสิ่งที่น่ายกย่อง พระเจ้าน่ายกย่อง และสิ่งหนึ่งก็คือว่า เราก็คำว่ายกย่องนี่คือการ ให้เกียรติกันและกันได้ด้วย นะครับการที่จะ อะไรครับเขาเรียกว่าถ่อม ความถ่อมใจก็น่ายกย่องอะไรบ้างที่ในชีวิตของเราน่ายกย่องบ้าง พี่น้องหาเจอไหม ถ้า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 ตัวเราเนี่ยมีอะไรที่สมควร ได้รับการยกย่องบ้างพี่น้องหาเจอในตัวเองไหมครับ อะไรบ้างที่ในตัวเราน่ายกย่องบ้าง ฮะ คำพูดน่ายกย่องไหมครับ คำพูดที่ดีน่ายกย่องเอเมน คำพูดที่ให้เกียรติกันและกันก็น่ายกย่องนะครับคำพูดที่ประกอบด้วยสติปัญญาก็น่ายกย่องความพูดที่ อะไรครับหนุนน้ำใจให้กำลังใจกันก็น่ายกย่องเอเมนมันเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมมันเป็นสิ่งที่น่ารัก นะครับฉะนั้น วนกลับมาเลยนะครับตั้งแต่ข้อเจ็ดก็คือว่า พระคำตอนนี้สอนแบบประหลาดคือสอนเก้า แปด เจ็ดนะครับอ่านตอนอ่านอ่านเจ็ด แปด เก้าและตอนแบ่งปันแบ่งปันเก้า แปด เจ็ดฮาเลลูยา สันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่าน ทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รัก อยากให้พี่น้องได้คาดหวังว่าเมื่อเราได้มาคริสตจักรของพระเจ้าแล้วนะ่ะ ให้เรา ตั้งสติขึ้นมาแล้วก็ ใช้คำนี้ก็คือว่าสันติสุขของพระเจ้าเนี่ย เป็นสินทรัพย์ เป็นทรัพย์สินอันล้ำค่า ที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ สันติสุขของพระเจ้าเนี่ยเป็นสินทรัพย์เป็นทรัพย์สิน ของของพระเจ้าที่ให้กับมนุษย์ พระธรรมมัทธิวบอกว่าพระเยซูบอกในพระธรรมมัทธิวเลยบอกว่าผู้ที่ค้นพบ ทรัพย์สินอันมีค่าในทุ่งนานั้นน่ะ เขาก็กลับไปบ้านแล้วเขาก็ไปขายทรัพย์สินที่เขามีอยู่เพื่อไปซื้อทุ่งนานั้น นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นคำตอบว่าสันติสุขของพระเจ้านั้นน่ะเกินความเข้าใจที่มนุษย์จะเข้าใจแต่ถ้าเราวันนี้ถ้าเราเริ่มต้นกับคำคำนี้แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนเขาเรียกว่า คลายแม็กซ์ของชีวิตว่า เราตายไปน่ะ สิ่งในโลกเนี้ย เรา เอาอะไรไปได้บ้าง พี่น้องที่รักอยากจะถามว่าเมื่อเราสิ้นชีพจากโลกนี้แล้วเราไปอยู่กับพระเจ้าเนี่ย เราจะไปอยู่กับพระเจ้าตอนที่เรายังเองรู้สึก ทุกข์เศร้าระทมหม่นหมอง ไร้ซึ่งสันติสุขไหม ไปตอนแบบอะไรนะไปตอนแบบ ไปตอนแบบโอดครวญอ่ะ กับไปตอนแบบยิ้มแล้วก็ไปอ่ะ อยากไปตอนไหนครับ อยากไปตอนยิ้มอยากไปตอนรู้สึกปลาบปลื้มใจ รู้สึกแบบ โอ้รู้สึกมีความสุขจังเลยฉันจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าแล้วอยากไปตอนนั้นใช่ไหม กับอยากไปตอนไหนโอ้พระเจ้าอย่าพึ่งเลยฉันยังทำอะไรยังไม่เสร็จยังอีกเยอะแยะเลยโอ้ฉัน